X-ray มันจะช่วยบอกไหม
ถ้า X-ray เนี่ยมันก็จะบอก stone ได้ที่ค่อนข้างชัด
อ่าเขาใส่ stone อ่าเป็นแบบเป็นนิ่วนะครับผมนิ่ว
ก็เป็นได้ อ่า
แต่ปกตินิ่วถุงน้ำดีเนี่ยก็มีบางชนิดที่เห็นได้ด้วยฟิล์ม X-ray นะบางชนิดไม่เห็นก็มีนะครับอัลตราซาวด์จะจะเหมาะกว่านะครับ
อ่าก็ไม่เห็นใช่ อ่า
ในเรื่องของการดูนิ่ว จะได้ทำ ultrasonographic Murphy sign ด้วย
ใช่ ดูอัลตราซาวด์ถ้าไม่เห็นอาจจะต้อง X-ray คอมพิวเตอร์เพิ่มเนาะอะไรเงี้ย
ครับ
ตัดสินใจตรวจอุลตราซาวด์ซึ่งมีมูลค่า สามสิบ คะแนนไป
อ๋อเขามีคะแนน
คือถ้าตรวจแพงก็ต้องเสียคะแนนเยอะ
ตรวจ
เออเอาดูดู
สั่งตรวจ X-ray พร้อมกันไปเรียบร้อยแล้ว
สรุปเขาส่ง
Normal
acute abdomen
เขาส่ง
abdomen
จริงๆด้วย
acute abdomen ก่อนเห็นไหมถูกกว่านะครับถูกกว่าแล้ว
X-ray
อืม
พอมองเราจะมองเห็นลำไส้
ครับ อืม
เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ผล X-ray ออกมาปกติไม่พบอะไรเลย ทางทีม The Syndrome ก็โชคร้ายไม่แพ้กันนะครับ โดยที่อุลตราซาวด์ปกติไม่บอกอะไรเพิ่มเติม
อ่า
ปกติ
ครับ
แหมเอ๊ะตกลงโรคในช่องท้องจริงไหมอ่า
อืมเดิมไม่ค่อยเหมือนแล้ว
เริ่มต้องคิดแล้วต้องคิดแล้ว
สินใจ